มาครับ วันนี้เรามาดูเหรียญเจ้าสัวแล้วกัน เจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ หรือว่าครูบาเจ้าเกษม เหรียญเจ้าสัวเนี่ยหลวงพ่อเกษมหรือบางคนเขาเรียกว่า เจ้าสัวเมืองเหนือนะครับ ออกปีพ.ศ. 2535นะครับก็เป็น พิธีใหญ่แล้วก็ได้ เกจิดังๆนะครับ ได้รวบรวมมวลสารแผ่นทองนะครับ มาร่วม เท กับเหรียญเจ้าสัวปลุกเสกแล้วก็มาร่วมเป็นชนวน เจ้าสัวเมืองเหนือนะครับ เนื้อทองแดงจำนวนการสร้างทั้งหมด 10,000 องค์ นะครับ เนื้อทองแดงนะ มีการสร้างเนื้อทองแดง เนื้อนวะ เนื้อเงิน เนื้อทองคำ นะครับ แล้วก็ ที่ผมเห็นนะ เนื้อทองแดงเนี่ยมีพิมพ์เล็ก แต่ผมไม่ทราบว่าเนื้ออื่นมีพิมพ์เล็กหรือไม่นะครับ ใครรู้ไหนลองคอมเมนต์บอกผมบ้างนะครับ เรามาดูองค์นี้กันนะครับ องค์นี้นะครับเราก็จะเปิดให้เช่าบูชา หรือว่าใครมีแล้วก็ลองส่งมาดูได้นะครับสวยๆ เจ้าสัวเมืองเหนือนะครับ องค์ ดูตรงซ้ายมือเราก่อน ซ้ายมือเนี่ยจะมีโค้ดตอกนะครับ พระเนี่ยเป็นทองแดงรมดำเนาะ ผิวเขาจะออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะครับ พระองค์นี้สวย สวยจริงนะครับ ไม่มีแต่งไม่มีเติมไม่มีแต้มนะครับ ไม่มีสึก องค์นี้ประมาณสัก 97% นะครับ จะมีเล็กๆน้อยๆที่มันธรรมชาตินะครับ เปิดนิดเปิดหน่อย นิดๆหน่อยๆนะครับ เรามาดูหลังเหรียญก่อน ดูรูเจาะ เราดูเก๊แท้ไปด้วยนะครับ รูเจาะเล็กๆนะครับ พระมีปลอมนะ แต่ช่องเราเรารับประกันแท้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ รับประกันแท้ผิวเดิม ด้านหลังยันคมๆ คล้ายๆเจ้าสัววัดกลางเนี่ย ด้านหลังได้เขียนว่า ราบผลพูนทวีนะครับ ได้ลาภผลพูนทวีนะ หลวงพ่อเกษมก็จะเรื่องโชคลาภเมตตาค้าขายมหานิยมนะครับ สำนักสุสานตลักษณ์ 12 สิงหา 35 ปีเดียวกับวัดกลางเลยนะครับ ดูหลังสวยนะ อย่างนี้ถือว่าสวย ดูตัวตัดเนี่ยเกแท้ดูหน่อยเห็นไหมตัดครึ่งหนึ่งมีฟันครึ่งหนึ่งไม่มีฟันครึ่งหนึ่ง ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อ ได้ทาง ด้านล่างเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดกันไว้นะครับ รับประกันแท้ผิวเดิมนะครับ ตลอดอายุการใช้งาน สวยจริงนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะนะครับ ใครสนใจจะดูรูปเพิ่มเติมก็ทักมาแล้วกันนะครับ